สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเตยหอม Channel นะครับ เมนูวันนี้ที่ผมจะทำก็คือเป็น เมนูเครื่องในหมูต้มยำครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องในหมูนะครับ เครื่องในหมูรวมนะครับ อันนี้จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ไว้ดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มความหอมของ น้ำต้มยำนะครับ วันนี้ผมใส่เป็นก้อน ต้มยำนะครับ ซุปก้อนต้มยำ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสกับน้ำตาลนะครับ อันนี้จะ สำรองไว้สักนิดนึงเผื่อว่าชิมแล้วไม่ถูกปากเราก็ค่อยเพิ่มเข้าไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้ก็สไตล์ผมก็เหมือนเดิมครับ ใส่น้ำให้เยอะไว้ก่อน แล้วก็เพื่อที่ เราจะได้ต้มเครื่องในจะได้เปื่อยนะครับ ถ้าน้ำมันน้อยเกินก็เดี๋ยวค่อยเติมเข้าไปอีกทีนะครับ ต่อมาก็ใส่ข่ากับตะไคร้นะครับ เดี๋ยวใบมะกรูดค่อยใส่หลังสุดก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับ ถ้ามีหอมก็ใส่หัวหอมลงไปด้วยนะครับ โอเคครับ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็จะใส่เครื่องในรวมเข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะมีปอด มีไส้ มีม้ามอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่มเป็นผักชีฝรั่งเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อความหอม บางพื้นที่ก็อาจจะเรียกเป็นผักชีใบเลื่อยนะครับ
โอเคครับ นี่ผมต้มได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วผมก็ใส่ซุปก้อนต้มยำสำเร็จสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมนมคาร์เนชั่นไว้ด้วยนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นน้ำกะทิก็ได้นะครับ เพื่อจะ เพิ่มความเข้มข้นของน้ำซุปนะครับ แล้วก็ทำให้สีสันสวยงามขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ อันนี้ผมก็ต้มประมาณสัก ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่นมคาร์เนชั่นเข้าไปนะครับ เป็นนมจืดนะครับ ใส่เข้าไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ต่อมาผมก็จะใส่ ใบผักชีฝรั่งนะครับ หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะครับ เข้าไป อันนี้ผมก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ตัดหวานนิดหน่อย ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ผงปรุงรสผมจะไม่ใส่แล้วนะครับ เนื่องจากในผงซุปก้อนต้มยำมันก็จะใส่อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยกันนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นเมนู ต้มยำเครื่องในหมูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเตยหอม Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาทำให้ ท่านผู้ชมทุกท่านดูนะครับ ขอบคุณครับ